มันบ่ยุติธรรมกับชาละวันเลย <laughs> อีพ่ออีแม่ เกิดมาบ่เคยพบบ่เคยพ้อ
จักสิไห้ให้ได้อิหยังขึ้นมา แม่น
ณ เมืองพิจิตรในอดีต
มีจระเข้ออกอาละวาดค่ะท่านเจ้าเมือง
แล้วเจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใด บอกมาดู
ก็บ่ได้ให้เฮ็ดจั่งใดล่ะ หนึ่ง เจ้าไปจับมันมาเอง สอง เจ้าก็สั่งให้คนอื่นไปจับมา แค่นั้นล่ะ
คันซั้นข้อยเลือกข้อสอง ให้คนอื่นไปจับมา ถ้าผู้ใดจัดการมันได้ บ่ว่าสิจับเป็นหรือจับตาย ข้อยสิตบรางวัลให้อย่างงาม เอาไปเลยซาวบาท
ซาวบาทนี่ทองแม่นบ่คะ
บ่ ข้อยหมายถึงเงิน
เอาล่ะ ลูกศิษย์อาจารย์เสือทุกคน